จำกันได้ไหมอ้อมต้าพระนางจักรจักรวงศ์วงศ์คู่รักในละครสู่ชีวิตจริง ลูกๆน่ารักมาก คู่รักพระนางละครพื้นบ้านจักรจักรวงศ์วงศ์อ้อมปัทมาภรณ์กับต้าพศินรักมาราธอนสิบกว่าปีจากละครสู่ชีวิตจริง ตอนนี้มีลูกสองคนแล้ว หากย้อนไปในยุคที่ละครพื้นบ้านจักรจักรวงศ์วงศ์กำลังโด่งดังคงไม่มีแฟนละครคนไหนที่ไม่รู้จักอ้อมปัทมาภรณ์กับต้าพศินพระนางที่โคจรมาเล่นด้วยกันจนกลายเป็นคู่ขวัญคู่รักในชีวิตจริง โดยล่าสุดอ้อมและต้านั้นยังคงครองรักกันอย่างยาวนานอีกทั้งได้มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันถึงสองคนนั่นก็คือน้องอันดาและน้องพัสคิน สร้างครอบครัวสุขสันต์และอบอุ่นแบบสุดๆ วันนี้ทีมงานจึงนำภาพรวบรวมของอ้อมและต้าที่บอกเลยว่าไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปแต่ความรักของพวกเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดค่ะ เป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นมากๆนะคะ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ จากคู่พระนางมาสู่ชีวิตจริง กลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่รักกัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแต่ความรักของพวกเขายังคงหวานอยู่เสมอนะคะ วันนี้เรามีภาพของครอบครัวของเขามาให้ได้รับชมกันค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ